กลโกงภาษีที่คุณต้องระวัง เพราะอาจจะทำให้ธุรกิจของคุณต้องถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้นะคะ วันนี้ค่ะหลายๆคนนะคะที่ทำธุรกิจ ส่วนใหญ่อยากจะทำให้ถูกต้อง แต่บางครั้งค่ะการที่เราอยากจะทำให้ถูกต้อง มันก็เหมือนกับว่าวันนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียว่าวันนี้เราจะไปเจออะไรกันบ้าง เพราะไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าวันนี้ในการทำธุรกิจอ่ะเรามีโอกาสที่จะเจอสรรพากรย้อนหลังหรือเปล่า และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการบางคนนะคะ เจอเพราะสิ่งนี้แต่พี่นวลเชื่อนะคะ พวกเราที่ได้ฟังคลิปนี้ค่ะก็สามารถช่วยตัวเองได้นะคะ บางคนนะคะเลือกสำนักงานบัญชีผิดจากความไม่รู้จากความเชื่อใจจากความไว้ใจ แล้วปรากฏว่าพอถึงเวลาค่ะ เราเองอะค่ะอยากทำให้ถูกต้องอยากเสียภาษีให้ถูกต้อง พอสำนักงานบัญชีบอกตัวเลขมาปุ๊บเนี่ยเจ้าของกิจการก็จะโอนเงินนะคะเพื่อไปจ่ายค่าภาษีโดยฝากผ่านตัวสำนักงานบัญชีที่เราจ้างนี่ใช่ไหมคะ แล้วปรากฏว่าทางสำนักงานบัญชีอะค่ะเมื่อเขาได้รับเงินของเราแล้วอะเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรเขากลับนำเงินที่ได้รับจากกิจการของเราอะค่ะไปหมุนก่อนไปใช้ก่อนและบางครั้งอะค่ะเจอหนักมากเลยนะไม่ไปเสียภาษีให้กับธุรกิจของคุณด้วยแล้วเจ้าของมารู้ตอนไหนรู้ไหมคะมารู้ตอนที่สรรพากรนะคะส่งหนังสือเตือนไปที่กิจการของเราว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่เสียภาษีเจ้าของตกใจก็ฉันจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วนี่คะคุณและที่สำคัญคือก็ได้บิลเอกสารที่เป็นเหมือนของสรรพากรเลยนะคะ แต่มันคือใบเสร็จปลอมซึ่งไม่ใช่ใบเสร็จจริง งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาค่ะเงินที่เราโอนให้กับสำนักงานบัญชีมันไม่ได้ไปถึงสรรพากรจริงๆแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะคนที่ต้องรับภาระหนี้ภาษีตรงนี้ก็หนีไม่พ้นนะคะ ทางเจ้าของกิจการนะคะพี่นวลให้คำแนะนำนะคะวันนี้ถ้าสมมติเราเองอะค่ะจะจ่ายภาษีให้กับสรรพากรนะคะแทนที่เราจะเอาเงินให้กับสำนักงานบัญชีโดยตรงคุณสามารถออกเป็นเช็คอะค่ะระบุชื่อของสรรพากรไปเลยแล้วขีดค่าผู้ถือออกไปแค่นี้ค่ะเงินของคุณก็ถึงสรรพากรแน่นอนค่ะและถ้าอยากจะรับสาระความรู้ดีๆนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ